องค์คณะผู้พิพากษา จึงมีมติด้วยเสียงข้างมากว่า ทรัพย์สินที่ต้องตกเป็นของแผ่นดิน คงมีเฉพาะเงินปันผลค่าหุ้นจำนวน 6,898 บาท 722,129 บาท และเงินที่ได้จากการขายหุ้นหลังหักราคาหุ้นที่มีอยู่เดิมแล้วจำนวน 39,474 ล้าน 965,325 บาท 70 สตางค์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 46,373 ล้าน 687,454 บาท 74 สตางค์ พร้อมดอกผลของเงินจำนวนดังกล่าว
กรณีร่ำรวยผิดปกติของพันตำรวจโททักษิณ คดีถึงที่สุดแล้ว แต่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคำพิพากษาของศาลฎีกา เกี่ยวกับการแก้ไขสัมปทานโดยไม่ถูกต้อง และการไม่ปฏิบัติตามสัญญาสัมปทานเอื้อประโยชน์แก่เอกชนโดยมิชอบ ทำให้รัฐเสียหายร้ายแรงหลายกรณีนั้น ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ที่หน่วยงานภาครัฐจะต้องเร่งดำเนินการทวงคืนผลประโยชน์ของแผ่นดินต่อไป เพื่อรักษาไว้ซึ่งความถูกต้อง และผลประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติส่วนรวม 1 ปีของคำพิพากษาประวัติศาสตร์ หน่วยงานของรัฐ ได้ตามทวงคืนผลประโยชน์ของชาติ รักษาผลประโยชน์ของประชาชนอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง
รัฐบาลอภิสิทธิ์ ทำอะไรต่อเรื่องนี้ ประเด็นแรกพิพากษาว่าคุณทักษิณมีการซุกหุ้นที่เราเรียกว่าซุกหุ้นภาคสอง
เมื่อทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สามารถจะถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นได้
ครับ
แต่ทักษิณอ้างว่าได้จำหน่ายจ่ายแจกออกไปให้บุคคลอื่นเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ให้กับน้องบ้างให้กับลูกบ้างให้กับคนนู้นบ้างคนนี้บ้าง
ครับ
แต่ปรากฏว่าศาลเนี่ยเขาจับได้ว่าเป็นเรื่องของการให้แบบอำพราง
ไม่ใช่ซุกหุ้นโดยสุจริตเลย
เพราะ <laughs>
<laughs> บกพร่องโดยสุจริตไม่ใช่
ไม่ใช่เขาอำพราง
อ๋อ
เขาทำเป็นว่าเอาหุ้นเนี่ยขายให้กับน้อง
อ๋อ
และน้องเนี่ยทำหนังสือสัญญาว่าจะซื้อจากพี่
อืม
โดยที่ กู้ยืมเงินจากพี่เพื่อที่จะเอาไปซื้อหุ้นจากพี่
อ่า เอา
เสร็จแล้วหุ้นแต่ละปีมันก็มีเงินปันผล
ครับ
เขาก็เอาเงินปันผลเนี่ยโอนไปให้พี่แล้วก็ไปอ้างว่าเงินปันผลที่โอนไปให้น่ะเป็นการผ่อนชำระเงินที่กู้
<laughs> ศาลฎีกาจับได้
จับได้สิเพราะเงินปันผลที่ให้กับเงินที่บอกว่าคืน
อ๋อ
การกู้หนี้เนี่ยมันเท่ากันเป๊ะเลยโอ
อ๋อ
้
แล้วรู้แล้วว่าคุณทักษิณ ซุกหุ้น
ซุกอยู่ในชื่อของน้องบ้างคนนั้นบ้างคนนี้บ้างบริษัทแอมเพิลริชบ้างบริษัท วินมาร์กบ้างโอ้โหใส่อยู่ในนิติบุคคลและบุคคลอื่นๆ
มันเป็นความผิด ทางกฎหมายอาญา และเป็นความผิดตามกฎหมายปปช. 1 ปีแล้วใครทำอะไรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ครับ
ครับ
ปปช.จะต้องดำเนินการเรื่องนี้เห็นว่ามีการซุกหุ้นนั้นต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งหลายหน ตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ ผมไม่แน่ใจว่าได้มีการชี้มูลและส่งฟ้องไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วหรือยัง
เพราะเป็นการแจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จใช่ไหม
ปกปิดความจริงที่ควรบอกให้แจ้ง
โอ้ กฎหมายบอกให้
แสดงข้อความอันเป็นเท็จ
ต้องแจ้งความจริง
ถูกต้องครับอาจารย์
แต่ไปแจ้งว่าไม่มีแล้วให้คนอื่นขายให้คนอื่นไปแล้ว
ครับและต้องฟ้องไปที่ศาลฎีกาผลของคดีก็คือจะทำให้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองนั้น5 ปี
และตำรวจต้องทำอะไรไหม
อ้าวตำรวจต้องดำเนินคดีอาญาครับเพราะผิดทั้งกฎหมายปปช.ฐานแจ้งความเท็จ
โอ้
และผิดทั้งตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยเช่นกันครับว่าแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
เอาแล้วถ้าตำรวจไม่ทำอะไรล่ะแล้วใครจะทำยังไง
อ้าวรัฐบาลมีหน้าที่ ในการกำกับดูแลตำรวจ
ใครกำกับดูแลตำรวจ
ก็รองนายกสุเทพเทือกสุบรรณนั่นยังไงล่ะอาจารย์
อ๋อ
แล้วก็นายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะต้องรับผิดชอบต้องดำเนินคดีในคดีแบบนี้ครับอาจารย์อย่าปล่อยปละละเลย
เอานั่นคือเรื่องแรกละ
เรื่องแรก
ถ้ามาจากที่มาจากคำพิพากษาของศาลฎีกา
ครับ
รัฐบาลจะต้องกระปรี้กระเป๋าจัดการในเรื่องนี้
ครับเรื่องที่สองครับอาจารย์เขาบอกว่าแก้ไขค่าสัมปทานเป็นภาษีสรรพสามิต
คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความแยบยล ของรัฐบาลทักษิณ ร่วมมือกับนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี
โอ้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีในขณะนั้น
ถูกต้องเป็นรัฐมนตรี ICT ที่ดูแลเรื่องนี้
ครับ
เขาอยู่ดีๆก็ไปประกาศเก็บภาษีสรรพสามิตกับโทรคมนาคม
ครับ
อาจารย์จะโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องเสียภาษีสรรพสามิต
ครับ
ตกลง เราทีแรกก็งงว่าไปเก็บทำไม
ครับ
เพราะว่าสรรพสามิตเนี่ยเขาเก็บภาษีกับสินค้าที่เราไม่ส่งเสริมให้บริโภคเช่นบุหรี่ก็จะเก็บภาษีสรรพสามิต
ครับ
แต่ดันไปเก็บกับกิจการโทรคมนาคมแต่แล้วเขามีมติครม.ว่า เมื่อบริษัทอย่าง AIS ไปจ่าย ใจไปจ่ายภาษีสรรพสามิตเสร็จเรียบร้อยให้เอาไปหักส่วนแบ่งรายได้ที่ IAIS จะต้องจ่ายให้กับ TOT คือหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจที่ไปขอสัมปทานมาเท่ากับว่าโอนภาระไปให้ทสท.หรือ TOT เป็นคนเสียภาษีสรรพสามิตแทน
โอ้
นี่ก็วงเงินมหาศาลเลยประเด็นที่3ล่ะ
เขาบอกว่าลดค่าส่วนแบ่งรายได้เหลือ 20% จากคำพิพากษาอาจารย์ทำความเข้าใจนิดครับ
คือเดิมเนี่ย AIS เนี่ยเขาต้องจ่ายส่วนแบ่งรายได้ 20% เป็นเวลา 5 ปีและสูงขึ้นเป็น 25% แล้วก็สูงขึ้นเป็น 30% และสูงขึ้นเป็น 35% แต่อยู่ดีๆเขาก็ไปแก้ส่วนแบ่งรายได้
ครับ
ทำให้สับแบบเติมเงิน 20% ลวดเลย
โอ้ต้องปกติมันต้องเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้อง
นี่จ่ายแค่ 20% ตลอด
ถูกต้อง
รัฐเสียหาย
ไปดูกัน
มีการแก้ไขสัญญาสัมปทานนะครับเช่นโทรศัพท์มือถือ AIS นั้นแก้กันไป 7 ครั้งนะครับแก้สัญญากัน ก็มีแก้สำคัญไปลดผลประโยชน์ให้กับ เอกชนที่ต้องจ่ายให้รัฐเนี่ย ก็เป็นประเด็นอยู่บริการโทรศัพท์มือถือนะครับแบบบัตรเติมเงิน AIS นะครับที่มีการไป ลดสัญญานะครับลดเงินที่แต่ก่อน AIS ต้องจ่าย โทรค่าสัมปทานนะครับสำหรับบริการ 100 บาทเนี่ยต้องให้ องค์การโทรศัพท์หรือว่า TOT ปัจจุบันนี้นะครับ25 บาทแต่ว่ามีการไปเจรจาต่อรองนะครับในปี 2545 ไม่เอาและไม่จ่าย 25 บาทและขอจ่าย 20 บาทถ้าเป็นแบบบัตรเติมเงิน
แต่เดิมสัญญาสัมปทานกิจการโทรศัพท์มือถือที่ทำกันไว้ระหว่างองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยกับบริษัท AIS ระบุให้ AIS ต้องจ่ายค่าสัมปทานในรูปส่วนแบ่งรายได้ในอัตราที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆตลอดอายุสัญญา พูดง่ายๆว่า AIS มีรายได้เท่าใดก็จะต้องแบ่งรายได้มาจ่ายเป็นค่าสัมปทานให้หน่วยงานของรัฐตามสัดส่วนที่ตกลงกันไว้ในสัญญา ช่วงปี 2533 ถึง 2538 ร้อยละ 15 ช่วงปี 2539 ถึง 2543 ร้อยละ 20 ช่วงปี 2544 ถึงปี 2548 ร้อยละ 25 ช่วงปี 2549 ถึงปี 2553 ร้อยละ 30 ช่วงปี 2554 ถึงปี 2558 ร้อยละ 35 จะเห็นว่าเมื่อเวลาผ่านไปจำนวนลูกค้ามากขึ้นรายได้รวมย่อมสูงขึ้นทุกๆปี ดังนั้นส่วนแบ่งรายได้ที่จะต้องจ่ายให้หน่วยงานของรัฐย่อมจะต้องเพิ่มมากขึ้นไปเป็นเงาตามตัว หน่วยงานของรัฐยอมให้ AIS ได้รับสัมปทานมือถือก็เพื่อแลกกับส่วนแบ่งรายได้ที่คาดว่าจะได้รับมูลค่ามหาศาลในช่วงปีหลังๆนั่นเอง แต่เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2544 ในยุครัฐบาลทักษิณซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าว AIS ต้องจ่ายค่าสัมปทาน25%ของรายได้ ปรากฏว่าได้มีการแก้ไขสัญญาทำให้ AIS ได้รับลดหย่อนการจ่ายส่วนแบ่งรายได้โทรศัพท์มือถือในระบบพรีเพดหรือบัตรเติมเงิน จาก25%เป็น20%ของรายได้ และจ่ายคงที่20%ของรายได้ไปตลอดอายุสัญญา การแก้ไขสัญญาเช่นนี้ทำให้ช่วงปี 2544 ถึง 2549 ฝ่าย AIS ได้รับผลประโยชน์ไปกว่า 13,420 ล้านบาท และหากคิดตลอดอายุสัญญาสัมปทานที่เหลืออยู่ ผลประโยชน์ส่วนเกินดังกล่าวจะมีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาท
โอ้โหอาจารย์มาเล่นกันดิบๆด้านๆเลยนะ
ก็แก้สัญญาให้ต้องจ่ายให้กับรัฐน้อยลงเลยละ
หน่วยงานที่จะต้องไปตามไล่บี้เอาเงินนี่คืนมาอาจารย์
คือใคร
TOT
อืม
แล้วก็ CAT
อืม
แล้วก็สำนักงานปลัด ICT
อืม
รวมทั้งกระทรวง ICT ซึ่งจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ครับอาจารย์
อืม
อีกเรื่องครับ
ครับ
ศาลมีคำพิพากษา พูดแบบศัพท์วิชาการหน่อยเขาเรียกโลมมิ่งอาจารย์
ครับ
มันยังไงครับอาจารย์
คือปกติเนี่ยเวลาที่ เอกชนรับสัญญาสัมปทานไปมันจะต้องมีการสร้างเครือข่ายเพื่อมีการเชื่อมต่อกัน
อ่าฮะ
อย่าง AIS ก็เชื่อมต่อกับ DTAC ก็เชื่อมต่อกับคนอื่นๆมันก็มีการลงทุนในการที่จะเชื่อมต่อ
ครับ ครับ
ปกติการลงทุนเนี่ยมันเป็นของเอกชน
อืม
และสัญญาที่เราพูดกันว่าต้องจ่ายส่วนแบ่งรายได้เนี่ยมันเป็นการจ่ายส่วนแบ่งรายได้ จากรายรับ ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายจากรายรับ
ครับ
แต่ว่าเขาดันเอาค่าใช้จ่ายในการโรมมิ่งเอาไปหักรายรับเสียก่อน
อ๋อเอาไปหักรายรับ
แล้วที่เหลือจึงเอามาแบ่งให้กับรัฐบาล
โอ้
ตกลงก็เท่ากับว่าให้รัฐบาลมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายไปได้ไปด้วยอีกส่วนหนึ่ง
โอ้มันเล่นกันทั้งขึ้นทั้งล่องนะอาจารย์เนี่ย
อย่างนี้ก็เอายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ใหญ่โตมโหฬารอาจารย์
<laughs> เรื่องอะไรครับ
ดาวเทียมยังไงเรื่องเป็นยังไงอยากดูไหม
อยากดูครับอาจารย์
ถ้างั้นขอให้สภาตามผมมา
<laughs>
ไปดูกันหน่อยอ้าว
ผมจะได้อภิปรายต่อ